ตื่น 10 โมง ตื่น 10 โมง
โอเค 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 เจริญสุขเจริญพร
เดินสายรอบเดียวเลยบ่ รอบเดียว
รอบเดียวเลย
รอบเดียวเลย
เออ เสร็จเริ่มต้นแต่หม่องใดก็เอาหากัน
เริ่มแต่กี้
เออ ตั้งแต่ผู้ชายหั้นแหละ เพราะว่าผู้ชายต้องอันนั้นก่อนอยู่แล้ว เออ สาธุ เจริญสุขเจริญพร
โอ้ ระวังบ่ได้มา
มา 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 สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเด้อ
บ่ได้มา แม่ออกก็มานำบ่
แม่ออกมาประมาณเกือบ 30 คนเลยแหละ เออ แม่นเบิดที่ว่านั่งอยู่หั่น ยิงยาวยันแม่นแล้ว <laughs> ฮะ อยู่นครพนม ฮะ ถ่ายอยู่ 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 สาธุ สาธุ
เอาสำหรับกระสอบเนาะ
มันหลายเครื่อง
เด้อ ทางตลาดพุทธเนาะ เพิ่นได้เอาลงมาแล้ว
บรรยากาศยามเช้า เช้านี้บิณฑบาตอยู่ที่บ้านบ่อไข่ศรีวิไลธรรม นะ เตรียม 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 ก็ออกกล้องเลยจะได้ก็ได้ ลูกสาวมาเห็นอีกแล้วดิ
<laughs>
<laughs>
คนไทย
อ้าว เจริญสุขเจริญพร ออกตัวญาติโยม อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงยามเช้า ฮะ รวย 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 สาธุ อ้าว มื้อสันวันดีเลยล่ะ มื้ออื่นนี่แหละนี่เนาะ สาธุ สาธุ อ้าว เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเปิดโชคเปิดลาภให้นั่นล่ะ ให้ถืกรางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> ของมาขนาดเนาะ รางวัลที่หนึ่งเนาะ บ่มีไผว่าสิบ่ต้องการเนาะ โอ้ ต้องการคู่คนรางวัลที่หนึ่งนี่ <laughs> บ่ เดี๋ยวพาว่าจักยามใดสิรวย บ่รวยจักเทื่อ
อันนี้ท่านออกตูนโยม
มื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่นนี่แหละ มื้ออื่นรวยรวย
บ่มี
รวยรวย เอา สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮงเอ้ย โอ้ บาดนี้จะได้เห็นหน้าเห็นหน้า โอ้ หลายปีเด้ หลายปีเด้ หลังจากห่างเหินกันมานาน โอ้ บ่ต้องนับ ตั้งแต่ใช่ปะ โอ้ย จำได้อยู่ <laughs> ลงไปมื้อใดนี่ มื้อนี้บ่ โอ้ ข้ามใช่สะพานบ่ มา
เมือยังบ่ฮอด ไปเช้านี้เงินเช้าตี
ฟังละ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ตัวญาติโยม มื้อนี้ก็มื้อสวัสดี
ทางหลวงพ่อเพิ่นมาจาก
โอ้
ดอนก็แต่คุณ
นางงาม นางงาม
เนาะ บ่ออกติดตาม อันนี้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นมียานพาหนะ เครื่องด่วนมาเนาะ กะพากันเบิ่ง องค์ใดที่บ่มีเนาะกะเพิ่นเด้อ
สวัสดี
ทางพ่อหลวงตาอาจารย์เฮาก็ได้เนาะ
สบายดี
เพื่อสิเลี้ยวหาพบ
เอา มื้ออื่นก็รวยแหละเนาะ มื้ออื่นนี่
อันนี้คือสิ่งที่ความตั้งใจของ
ซื้อตัวมันถืกได้
เพื่อที่จะตั้งจิตตั้งใจ
ฮะ
ใส่เพื่อทำบุญกุศลเนาะ
เออ
แต่ละองค์
โอ้ย อย่าบ้องไปทันละพื้นเลยนี่
<laughs>
ตีเอาให้ตายอยู่เด้อ
ก่อนมันไม่บ่มา นี่
ฮะ
บอกเอาได้
ครับ มื้อนี้นะ ไปเร็วมาเร็ว ติดงานนะพวกเลย ฮะ อยู่นี่ก็ย่านบ่ได้อยู่นั่น โปงศพนะเพิ่นซ้ำเนี่ย ฮะ เดี๋ยวยังคุยกันอีกทีหนึ่ง ยังบ่ทันอันนั้นเลย ฮะ เออ
ถือว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว เนาะ เอา
เอาไปละ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง โอ้ย ออกสวยเลย <laughs> นึกว่าอยู่แต่อุทัยเว้ย มาแล้ววะ มา ว่า เออ เอา อาจารย์อะไรกัน ฮะ ກັບແລ້ວ ຄູບາກັບແລ້ວ ແຕ່ມື້ໃດສະມື້ງານ ທີ 4 ວັນພະຫັດບໍ? ດຽວລາງເທື່ອກັນນັ້ນ ທີ 4 5 ໃຄຢູ່ ຍັງກ່ອນສົງການເນາະ ເພາະວ່າສົງການພໍດີມັນອັນນັ້ນ ສົງການວັນທີ 15 14 14 15 ບໍ່ວ່າງເດ້ຄູບາ ຕິດງານຢູ່ພຸ້ນເດ້. ວຽກຍັງໄງລະ ມັນຕ້ອງໄດ້ຕຽມງານຕຽມລະ ຕ້ອງໃຫ້ວ່າງແລ້ວ ດຽວນັ້ນລະ ດຽວຈັດຄິວໃຫ້. <laughs>
ສຳລັບປີນີ້ກໍ ຂໍອະນຸຍາດນຳສັກກາລະຍາດໂຍມ
ໂອ້ຍ ເປົາມັນຮັບຫາລະ
ເນາະ
ເປົາຮັບ ເປົາຮັບບາດ ກະສອບເດ້
ເປັນ
ມີແຫຼະ ເປົາມັນຖ້າຮັບຢູ່
ເປັນຕົວແທນຂອງສົງ
ເປົາມັກກັນແລ້ວ.
ອາຈານຂໍອະນຸຍາດຕັກບາດຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງເຮົາເນາະ.
ອັນນັ້ນນະ ດຽວມີໃດ ດຽວໂທມາບອກ.
ເດີນຕອນຫຼັງຈາກເພິ່ນເຮັດພິທີໄຫວ້ພະຮັບສິນເນາະ.
ຢູ່ວັດບ້ານຊິໃດ?
ຮະ?
ຢູ່ວັດໃສ? ຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ຢູ່ພຸ້ນລະ ເລີຍນະຄອນອອກໄປປະມານ 30-40 ໂລ.
ບ້ານ
ບ້ານນາມູນຫີນ ຕຳບົນນາຊາຍ. ພຸ້ນລະ ຕິດສະໜາມບິນພຸ້ນລະ ໃກ້ໆສະໜາມບິນ. ຮະ? ຢູ່ທົ່ງຢູ່ຄາງ ຢູ່ປ່າຢູ່ດົງ ຄົນປ່າ.
ເລີຍແມ່ນບໍ່ນີ້?
ຮະ?
ເລີຍບໍ່?
ເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ຄັບ ເລື້ອຍໆ ວັດປ່າ.
ญาติพี่น้องเฮา
ຄັບ ກໍໄປໆມາໆແບບນີ້ແຫຼະ ຄືເຫັນນີ້ແຫຼະນີ້ ມີໄດ້ກໍຊ່ອຍເຫຼືອກັນໄປມາແບບນີ້. ມາມື້ວານນີ້ ດຽວມາແລ້ວ ພວກນັ້ນ.
ສາທຸ ສາທຸ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາ
ໂອ້ ເຮົານີ້
ສຳພຸດທັດສະ
ເຮົາຢາກ
ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ ສັກເຂ ກາເມ ຈະ ຮູເປ ຈະ ລຸສິກາລະຕະເຕ ສັນຕະລິເຂ ວິມາເນ ທີເປ ລັດເຖ ຈະ ຄາເມ ຕະລຸວະນະຄາເນ ເຂຫະວັດຖຸມິ ເຂເຕ ພູມມາ ຈາຍັນຕຸ ເທວາ ສະລະຕະລະວິສາເມ ຍະຂະຄັນທັບພະນາຄາ ຕິດທັນຕາ ສັນຕິເກ ຍັງ ມຸນິລະວັດຈະນັງ ສາທະໂວ ເມ ສຸນັນຕຸ ທຳມະສາວະນະກາໂລ ຍັງ ພະທັນຕາ ທຳມະສາວະນະກາໂລ ຍັງ ພະທັນຕາ ທຳມະສາວະນະກາໂລ ຍັງ ພະທັນຕາ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ພີ່ນ້ອງບ້ານເມືອງເຮົາໄດ້ນີ້ ໃຫ້ຈະເລີນຈະເລີນເດີ ເຮັດຕ້ອນໃຫ້ມັນປາ ເຮັດນາມັນເຂົ້າເດີ.
ບໍ່ລະ
ນັ້ນແຫຼະ.
อ๋อนี่มันสิลุกกับบุลุก
ลืมเบิ่งเนาะ ฟันพอดีฟันนางก่อนก็ลืมเอาทั้ง เพื่อทั้ง เอา
คารวะคารวะ สาธุสาธุ
เย็นเลยพระอาจารย์ ยังเข้าเลยยาย
อืม
เต็มเลย
พระอาจารย์แล้วไปจะไปหาพระอาจารย์นะ
พากันหับนั่นเด้อ
สอบมาก่อนก็ได้โอ้ยก่อนก็ได้ยังดอกเอามาเพื่อกระสอบ บอกมาเพื่อกระสอบ
ใหญ่ดีก็บาดปัจจัย โอ้ย
เย็นพญานีพาไปเสด็จ
โอ้เจ้าสิกายหั่นน่ะ กายบ่ได้นะ
ยังไม่ได้เนี่ยบุ
ไม่ใช่นี่ บ่ใส่เพื่อนนี่แหละ เอากระสอบมาอีกก็ได้เอากระสอบมา
นั่นแหละ
ซาๆนะครูบา
ทางพระอาจารย์ทีเด้อ
โดย อาจจะฝากคุ้มไม่ได้ปก
โอ้ยเต็มแล้วแหละซื้อเอาซะ มันยาก บ่มีมือปืนน่ะ
เดี๋ยว
ผู้ซี่ก็ยังได้ออกอยู่ดีออกแล้วยังเหลือ
ก็ทั่วอันเทใส่กัน
เอาจกจกจก
โทษเถอะรถฮะ
มามามาจับไปดิ
ผมก็เลยหารเครื่องหารเครื่องหารเครื่องเท่านะหารเครื่องหารเครื่อง หารเครื่องหารเครื่อง
วันนี้ไม่ว่า อยู่ด่าที่ ตัวแอนอยู่ทาง
ไม่ครูบาซี่นะแม่
เอา ช่วยกัน เด้อจากเพราะว่าวัดวิไลธรรมเป็นของแถว
เบิ่งขนาดเลยว่ะ เคยเห็นวะ
ติดตามผู้แข็งแห้งนี่ได้ ติดตามทาง ครูบาอาจารย์แข็งแห้งเนี่ย พวก ย่อหนักก็ได้ปะเพื่อสุดย่านแบบว่า
ອໍ ໄປແລ້ວ ແລ້ວ ແລ້ວຂ້ອຍທາງນີ້. ແລ້ວ ແລ້ວວ່າ.
ຍິ້ມໄດ້ຊັກເຂົ້າກ້ອງແນ່ນະ. ດີຫານ້ຳມືນີ້
ເວົ້າໄດ້ ແຂ້ວວ່ອງໄດ້
ຈະຍິ້ມ. ໃສ່ ໃສ່ກະສອບໄດ້.
ມັນຍັງຫຼາຍແທ້ປະ ເປັນນ້ອຍທ່ານໄດ້ໃສ່
ໂອ້
ເບິ່ງແລ້ວວ່າບໍ່ແມ່ນ ເບິ່ງຖາມໃຈບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ສຸສັນນະ ບໍ່ແມ່ນໃຈວ່າ
ເນາະ.
ບໍ່ອັນ
ໄປກັບແມວ. ເອົາໄປທາງດຽວເຫຼືອ?
ໄປທາງດຽວກັນນະ ເຈົ້າບໍ່ສວນກັນ.
ຈັ່ງໃສ່ຄູບາສີ່ ແລ້ວຄູບາສີ່ບໍ່ ຈຶ່ງວ່າໃຫ້ໄປທາງນີ້ວ່າ.
ບໍ່ລະ ຄູບາລົງແລ້ວເຮັດສອງ
ເອີ ເຮັດສອງທາງ.
ຢ່າມັນທົ່ວເຖິງແມ່ນວ່າ.
ເອີ ມັນທົ່ວເຖິງແມ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ທົ່ວເຖິງ. ໃສ່ແລ້ວບໍ່ ໃສ່ແລ້ວບໍ່?
ໂຕນີ້ໄວ້ກ່ອນ ຍັງບໍ່ໃຫ້ພາເນາະ. ญาติโ
ເຈົ້າຄືເຮັດແນວນີ້ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ງົງ ເຫັນບາດກ່ອນເລີຍ
ໄປເລີຍຮະ
ເພິ່ນວ່າມາລຽນໂຕນຳຫຼັງກັນໜ້ອຍ.
ລົດໄຟຊົນກັນເນາະ ລົດໄຟຊົນກັນ ລົດໄຟຊົນກັນ.
ໂອ້ຍ ຄູບາພາເຮັດ
ໄຫວ້ພະ
ເປັນພີ່ດອກ
ອາຈານທຸກຄົນເນາະ ຫຼືວ່າ
ມາທາງຊ້າຍທາງຂວາ
ເພື່ອ
ທາງຊ້າຍບໍ່
ສອງ ສອງ
ຍັງ
ຍັງ ຍັງ ໄປເລີຍ ພຸ້ນລະພຸ້ນ ໄປຈົນສຸດພຸ້ນ.
ທາງອອກຕົນຍາດໂຍມຂອງເຮົາກໍຖືວ່າໄດ້ໃຫ້ຄົບທຸກອົງເນາະ ເປັນທາງການໃສ່ບາດເນາະ. ວ່າຜ່ານໄປ ຍັງມາອີກ ມາແຖວສາຍໃຕ້ເນາະ.
ທາງບໍ່ໄດ້ໃສ່ກໍມີ ອ້າວ. ເນາະ ງົງນຳ ງົງນຳ ງົງນຳພະບໍ່?
ເຮັດໄດ້ ເຂົາກໍງົງແລ້ວ
ອັນນີ້ສາຍໃຕ້ມາເໜືອ ຕົວນັ້ນສາຍເໜືອໄປໃຕ້ບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ອາຈານສະໄໝເຮັດເຈດີ
ບໍ່ໄດ້ຮ້ອນເດ້ນີ້ ເຈົ້ານີ້ຮ້ອນ.
ເອົາ
ໃສ່ໄດ້ໄໝລູກ ນີ້ ໃສ່.
ເບິດແລ້ວ ເຂົ້າໄປນະພີ່.
ເຈົ້າຫ້ອງຂ້າງຫຼັງພຸ້ນ
ເບິດແລ້ວບໍ່ນະ?
ນີ້ຄ່ະ ໄປໂຕະໄປ
ໃສ່ວ່າ
ໃສ່
ສາຍຄົນລະສາຍເດ້ນີ້ <laughs> ເກັບຕົກເບິດເລີຍວ່າ ເກັບຕົກ ເກັບຕົກ. ເອົາ <laughs> ດຽວ ເບິດນີ້ກ່ອນ ເບິດນີ້ກ່ອນນະ. ນຶກວ່າບໍ່ມີ ນຶກວ່າເບິດແລ້ວ. ທາງພີ້ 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 ເອົາໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໄວ້
ສຳລັບ
ກັນເລີຍ ຄົນກັນເລີຍ
ທີ່ວ່າເປັນເຈົ້າທາງ ທີ່ເຂົາກະສອບແລ້ວ ເຂົ້າມາທາງພະລຳພິທີທາງເໜືອພີ້ເດີເນາະ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ມາກ່າວຄຳຖວາຍ
ເອົາມາ ໂອ້ ຈື່ໃຜຂອງມັນ ມານັ່ງເຝົ້າເອົາໂລດເນາະ. ມາທາງພະລຳພິທີທາງເໜືອພຸ້ນ ບ່ອນທີ່ທາງພະຄຸນເຈົ້າເພິ່ນຊິໄດ້ສັນເຂົ້າເນາະ. ທາງພະລຳພິທີທາງເໜືອພຸ້ນ.
ສົ້ນນະ.
ຜູ້ແລກຕ້ອງນັ່ງຖ້າເນາະ. ເພິ່ນເປັນແລ້ວກໍເອົາມາທາງປະລຳພິທີທາງເໜືອ ເພາະວ່າເພິ່ນຈະສັນເຂົ້າປະລຳພິທີ ເອົາກ່າວຄຳຖวາຍເທດໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນນັ່ງເຝົ້າເອົາໂລດກໍໄດ້ເນາະ. ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາທີ່ມານຳພະພຸດທະເຈົ້າເນາະ ໄດ້ຍົກເທດໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນໄດ້ກ່າວຄຳຖວາຍ
ບ້ານນີ້ແຫຼະນີ້
ແຕ່ວ່າໃຫ້ອອກຕົນຍາດໂຍມ ບ້ານເຮົາທີ່ໄດ້ສ້າງທຳບຸນ ເພື່ອທຳບຸນສ່ວນບຸນກຸສົນ ຍາດຕິໂກໂຫຕິກາ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເປັນໃຈເນາະ ຄືວ່າມື້ນີ້
ກຳລັງແຈກເສື້ອຜ້າກັນ.